อู้ยาไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
สวัสดีฮะแม่แม่พี่พี่ฮะ ตุลามาอีกแล้วนะครับ
ยีตาด้วยลูกยีตาด้วย
เวลาที่หนูออกมาเดินเล่นแบบนี้เนี่ย พี่ๆจะคอยทำความสะอาดคอกของหนูฮะ ตอนที่หนูไปเนี่ยคอกของหนูเละเทะมากเลยฮะแม่แม่ฮะ แต่พอกลับมา อ้าว ทำไมคอกของหนูสะอาดแล้ว ก็ไม่รู้สินะ พี่ๆของหนูเขาขยันกันมากๆเลยฮะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตุลาครับ
ดมอะไรลูกดมอะไรมันจะโตไหมลูกเนี่ยมาทุกครั้งเด็ดทุกครั้งพอมันแตกใหม่
หนูเนี่ยมีเวลาออกมาเดินเล่นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ในหนึ่งชั่วโมงต่อการออกนอกพื้นที่ของหนูจึงมีความสำคัญมากๆ หนูต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดเลยฮะ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่แก้ไม่ได้เลยคือการใช้ชีวิตแบบ slow life กว่าจะถึงเป้าหมายหนูหมดเวลาไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับแม่ๆ หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
มีเสนอยอดเลยลูก
เสียดายเวลาที่หายไปมากๆเลยจริงๆอะฮะ ในความจริงเนี่ยหนูน่าจะซ่ากว่านี้ได้อีกเยอะเลย หนูขอฝึกก่อนนะฮะแม่ๆครับ เผื่อว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบใครบางคนที่มาจากป่าดงใหญ่กับเขาบ้าง
ยอด
หนูก็คงสะบัดหลุดพ้นจากบ่วงสโลไลฟ์ได้สักที เป็นคุณชายคนใหม่ที่มีแต่ความว่องไว ทันโลกแล้วก็ทันเหตุการณ์ฮะ
ใช่เหรอใช่เหรอพี่ต๊อด <laughs> ยอดปาล์มเหรอ
เป็นตุลาสตาร์ทอัพว่างั้นเถอะ สตาร์ทอัพ
อืม
สตาร์ทอัพมันคืออะไรอะครับพี่แอดครับ
เป็นยอดปาล์มซะ
คือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ด้วยการพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพก้าวล้ำนำหน้าใครไงตุลาเฉียบปะล่ะ แต่หนูไม่สามารถทำอะไรตัวเดียวได้นะครับพี่แอดครับ ได้สิครับถ้าหนูกำหนดจุดเป้าหมายก่อนนะครับตุลาก่อนอื่นเนี่ยหนูตั้งเป้าให้หนูเนี่ยหายจากเฮอร์ปีแล้วก็ขาที่มีปัญหารักษาให้หายขาดให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นล่ะครับพี่แอด ลุยไปพร้อมกันไง หนูเนี่ยมีกำลังใจเพียบเลย หนูจะลุยโคลน หนูจะปีนหน้าผา
เพลิน
หนูจะวิ่ง หนูจะบุกป่ากระบอกคู่ พี่เนี่ยรับรองเลยว่าหนูเนี่ยทำได้หมดเลยอะครับ
น้ำลายไหล
แค่คิดมันก็สนุกแล้วเนอะพี่แอดเนอะ
น้ำลายไหลหยดติ๋งๆเลยโอ
แม่นแล้วครับพี่จะรอ้ดูนะว่าหนูเนี่ยจะเก่งขึ้นขนาดไหนครับตุลา
ได้ไหมล่ะ
อืม พี่ว่าเคี้ยวเฉยๆเดี๋ยวก็คาย เนี่ยได้มาได้มา
ตอนนี้เนี่ยสงสัยพี่ต๊อดจะจัดการภารกิจในคอกให้หนูเสร็จแล้วมั้งครับเนี่ย เลยออกมานั่งเฝ้าหนู
เคี้ยวใหญ่
ยอดมันอ่ะ
อืม
ได้ยอด
ตัวกินยอด <laughs>
พี่ต๊อดเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งพี่ชายที่แสนดีของตุลาเลยครับ เฝ้าน้องไม่เคยห่างเช่นกัน คอยดูแลบางวันก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แบบว่าพี่เขาเนี่ยต้องควงสองกะเลยครับ การสร้างความคุ้นเคยกับตุลาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ แค่เล่น แค่คุย แค่แกล้ง แป๊บเดียวเท่านั้นเองแหละครับ เดี๋ยวเขาก็สนิทด้วยครับ คนอยู่เป็น ตุลาเขาก็อยู่เป็นครับ
อืม ปีนต่อไม้ละ อืม <laughs> เอออ่ามันขึ้นได้เหรอ อืม
ว่าแต่ว่าหนูเนี่ยไปยุ่งอะไรกับรถเขาอีกล่ะครับ
เป้าหมาย นี่ <laughs>
รถคันนี้พ่อหนูขับมาครับพี่แอด และหนูจะทำอะไรกับรถล่ะครับ หนูอยากใช้งาเจาะยางจังเลยอะครับพี่แอด พ่อหนูจะได้ไม่ต้องกลับ
รถหลวงลูก ของหลวงทำรถหลวง
เฮ้ย หาเรื่อง
นั่นแหละ รถหลวง เอ้ย นั่นแหละ แพ้ ดูที่เลขอะไร ว้าว
อ่ะยังมีเรื่องใหม่อีกครับเรื่องเขามันเยอะด่านลอยนะสิครับ
เช็คของก่อนว่ามีของที่ไม่ใช่กระป๋องป้าจ้อยลูก
หยุดนะครับนี่คือการปล้นเอาผลไม้มาให้หนูให้หมดเลย
อืม นี่ ไม่มีของกินตุลาเลย เดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่
ตุลาครับสังเกตดีๆสิลูกพี่เขาอ่ะไม่ใช่ป้าจ้อยนะหนูดูดีๆ เขาไม่มีวันเชื่อหรอกครับเขายังคงรื้อต่อ
ลมใหญ่เลย ลมใหญ่เลย ไม่มี ไม่มี ไปลูกไป ไป มาลูกมา เร็ว
พอไม่เจอจริงๆครับเขาจึงจะยอมหยุด
หลับตาด้วย ให้มันตรงช่องลูก
หลังจากนั้นก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับพี่ต๊อดชวนกลับคอกแล้วครับเดินธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำต้องเดินตัดรั้วต้นไม้ครับถึงจะถูกต้องพี่ต๊อดเขารู้เหลี่ยมเลยเดินให้น้องดู
เออ อืม ต้องเดินให้ดู
อุ๊ยอะไรกันเนี่ยมีคนออกมารับหนูด้วยโถฟอร์มจัดไอตูดหมึก
หนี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  อาบน้ำเลย มามามาเร็วเร็ว
พี่ปอยของตุลานะครับเขาออกมาเพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยจะพาน้องไปอาบน้ำแล้วครับ
เร็วเร็วมาให้พี่สอนอาบน้ำเลยเร็วเร็วเร็ว
อุ๊ย
เอามาลูกเร็ว
แล้วใครยืนรอหนูอีกแล้วล่ะนั่นน่ะ
ระวังตั้งใจ
ยังไม่แตกหรอก
เฮ้ย มันแตก
ก็พ่อหนูไงตุลา
แตกแล้ว
เฮ้ยทุกคนไม่ยอมห่างหนูกันเลยนะเนี่ย
อยู่ในถังเลยนี่เร็ว
สงสัยจะคิดถึงหนูจัด
ยังไม่ร้อน
ตอนนี้เนี่ยเด็กเขาฟอร์มครับยังไม่ยอมเข้าคอกหรอกครับ
เอาหมดก่อนนะ
ยืนรอตัดสินใจอยู่พักหนึ่งครับหลังจากนั้นเขาก็ลุยครับ
เข้ามาเข้ามาเอามันก่อนนะ
เข้าคอกไปเตรียมรอให้พ่อเขาเนี่ยอาบน้ำให้ครับ
หนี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 
นี่นะ มาเร็ว
ช่วงนี้เนี่ยถ้าเห็นพี่ๆอยู่กันครบแบบนี้เนี่ยคือเขากำลังรอภารกิจช่วยเหลือน้องมานีอยู่ครับทั้งหมอและก็พี่เลี้ยงก็จะประชุมกันแล้วก็คุยกันอยู่ที่นี่ครับ
เออจุ่มดูก่อนได้
เออเดี๋ยวไปให้มันพังหมด
เออ เออ
อืมแล้วเข้าไป
เอาให้มันแตกเป็นนั่นนะซื้อมาทิ้งสิบลูกอะพี่ซื้อ
พ่นใส่พ่นใส่
เออพ่นใส่ตัวกินกันเอาพ่นใส่ตัวถ้าฟักใส่ตัวเอาได้เลย โอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละเออค่อยๆลูก
ส่วนภารกิจการดูแลตุลาเนี่ยตอนนี้ก็มีพี่ต๊อดนี่แหละครับที่มาช่วยดูแลอยู่ครับ แต่ถ้ามีพี่ๆซึ่งเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของตุลาอยู่ด้วยคอกก็จะฟินแบบนี้แหละครับ
อ่าลงไปได้เออ เที่ยวขานะ อืมข้างข้างนี้เข้าเร็ว อืม เรียกออกจากงวงเอาขาเออขอ
ฝากแม่ๆสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับเพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้
ตัดแล้วนะ
หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลขหนึ่งสามหกสอง
ไม่ต้องชวน
ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ไม่เหม็นเหมือนตุลาพี่อาบแล้ว
และอย่าลืมกด sub ติดตามคลิปใหม่ด้วยครับขอบคุณครับ
<laughs> ให้พี่ถอนขัดเลย โอ้โอ้ ไปแล้วนะ
อืม มามาครบมา นี่เลย